สวัสดีครับ วันนี้มา พบกับผม วันนี้จะพามาดูแดงอินโดนี่ เขาเรียกว่าลายประกัด นี่ใบใหม่เขา ละเอียดยิบ แม่ลูกดกนะครับตัวนี้ ดูเนาะ นี่ หน้าใบยัง ลายยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวดูหลังใบนี่ ถ้าใบต่อไปก็น่าจะมีลายมาประมาณนี้ครับ แรกๆใบอาจ จะไม่ค่อยมีลายนะครับนี่ หน้าใบ แต่มันมาหลังใบครับ ลูกดกมานับลูกดูครับ นี่ต้นที่หนึ่งนะ สอง สาม สี่ นี่ห้า นี่นะห้านี่หก นี่ครับเจ็ด เห็นไหมเล็กๆเล็กๆ แล้วก็นี่หน่อที่แปด ขุดออกมาชำประมาณเดือนหนึ่งครับ นี่ หน่อแล้วนะครับ นี่ ลูกดกไหม ดกสมชื่อไหม เดี๋ยวจะมาเปิดราคาแบ่งปันนะครับ นี่ แล้วก็พามาชมFB ครับ Flower Banana นี่ ดูหลังใบนี่ ยิ่งโตลายยิ่งออกครับ มีหน่อแล้วครับ สองหน่อ แล้วก็นี่ ไหมทองสามสีครับ รายละเอียดมาก ให้ดูหลังใบ ดูยังไงก็ไม่เบื่อครับต้นนี้ สวยสุด ชมใกล้ๆ เม็ดสีมัน นี่ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่ามัน ละเอียดมากๆเลย ชึบชึบนี่ สวยมาก ใครเห็นต้นจริงแล้ว หลงรักเลยครับ ใครสนใจหน่อนี้ เดี๋ยวผม เปิด 25K ครับ เอาไป ตั้งแม่ได้เลยครับตัวนี้ มีหนึ่งหน่อครับ และ ประมาณเดือนหนึ่ง ผมว่าน่าจะมาอีก2หน่อ อันนี้ก็ เปิดจองครับ นี่ต้นนี้ ใกล้จะได้ขุดแล้ว ครับ ท่านใดสนใจเดี๋ยวผมจะ ใส่เบอร์โทรไว้ใต้คลิป แล้วก็ Facebook นะครับ ครับ สวัสดีวันนี้สวัสดีครับ